สวัสดีครับ อยู่กับผมเอรับสบายนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Roblox นั่นเอง วันนี้ผมจะมารีวิวปืนของ VP นะครับ จะไม่ขอรีวิวไอ้ snipe นี่นะครับ ขอไอ้รีวิวไอ้ bomb นี่ดีกว่าครับ โอเค พี่ตาวันนี้ ผม ให้พี่ผมมาช่วยนะพี่ตั๊บครับ พี่ตั๊บครับฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ไปอยู่แถวแถวหลังคา บนหลังคาไอ้นี่ก่อนเลยพี่ หลังคาฐานพี่อ่ะ
ได้กำลังขึ้นไป
ผมจะมาสอนวิธีการ ควบคุมราววิถี ของ เจ้าจรวด missile นี่นะฮะ
ใกล้ถึงแล้วอีกอึดใจเดียว
ถึงบนหลังคาฐานพี่อะครับ
ถึงแล้วครับอยู่ที่ปล่อยฮอครับ
โอเคปล่อยฮอตรงไหนวะ
โดนดักยิงว่ะ
ขึ้นไปถึงบนยอด นั้นเอาประมาณแถวแถว ใกล้ๆอยู่แถวฮอนะฮะใกล้ๆแถวจุดเอาฮอฮะ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
โอเค
อยู่แล้วครับ
อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อยู่ตรงป้อมอยู่แล้ว
ปุ๊บ
บนดาดฟ้าสุด
โอเคตรงนี้เราก็สามารถควบคุมได้ครับเราก็มองไป
เลยนะ
ใครเราเห็นศัตรูตรงไหนเราก็แค่พุ่งชนก็ไปเต็มที่ อ้าวใครรัดผมวะ
อะไรวะอยู่ข้างบนเดี๋ยวอยู่หน้าฐานลอง
ไปตรงนี้ไปแถวแถว เอาฮอก็ได้นะเดี๋ยวผมพยายามเลี้ยว missile ไป
อยู่หน้าฐานแล้วเนี่ย
โอเคฮะ ตรงเนี้ยเล็งอย่าไปชนก็ปุ๊บ นะถ้าชนมันจะเป็นอย่างนี้ให้เล็งพยายามเล็งมัน ประมาณนี้ครับแล้วก็ยิงครับผมโอเค อยู่หน้าฐานตรงไหนอะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไปแล้วครับโกโก้คัน
อยู่ตรง
อ้าวผิดตัวแป๊บ
<laughs> เฟล
แป๊บครับ ไม่ได้ผิดตัวแล้วครับเห็นมันอยู่หน้าฐานด้วยกันถือว่าโอเคอยู่ฮะมันโดน โอ้ยไม่ต้องกลัวแล้วครับว่าอีกคำจะ sniper ใส่ผมแม่งเอางี้เลย นะหน้าฐานตรงไหนครับหน้าฐานตรงไหนครับ
ตรงที่ยานโดดอยู่นะครับ
ตรงนี้บอก
เฮ้ย RPG ลอยมา ไม่โดนครับอุ้ยอยู่ข้างล่างครับ
อยู่ตรงไหนครับอยู่ไหนฮะ
ข้างล่างหน้าฐานเลย
มองไม่เห็นอ้อเจอแล้วครับ ไปแล้วครับ เราเกลเชยมาแล้วครับมาแล้วครับประตู <laughs> สำหรับปืนนี้ก็อันไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาอีกปืนนะฮะมาหน้าฐานนี้ผมจะดูความแรงของ นี่ครับ Elite Sniper
ได้เลย
นี่ครับ
ได้เลยครับ
นี่ headshot ไปครับผม แล้วปืนนี้แรงโคตรๆเลยครับ เป็นปืนของ VP Elite Sniper นะครับผม
มาแล้วครับ
อ่ะก่อนปิดคลิปครับผม นี่เลยครับยิงจรวด missile ปิดคลิปครับผม อยู่ไหนอยู่ไหนครับ ไปแล้วนะครับ
กำลังจะไปตรงกลางครับ
รักนะครับผมตูม
ไม่โดนโอ้โหไม่เหลือ
บอกแล้วครับว่ามันบังคับได้ ลองแอบอยู่แถวๆในนี่ครับเดี๋ยวผมจะ ในต้องเลือกฮอเลยฮะ
ได้เลยครับ อยู่ชั้นใต้ดินเลยไหมครับ
โอ้อันนั้นไปไม่ถึงครับจรวด missile หมดฤทธิ์ครับบังคับยากด้วยถ้าอยู่ใกล้ๆ
โอ้ อยู่เรื่องฮอครับ
โอเคอยู่แถวๆเรื่องฮอฮะ
อยู่ชั้นที่สองพูดง่ายๆเลย
โอเคนั้นเดี๋ยว ชั้นที่สองตรงที่ไว้กดปุ่มเลือกฮอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปแล้วครับผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับผม บังคับยากครับ
ไม่โดนครับ
เอาใหม่ครับอยู่ที่เดิมครับไปแล้วยิงไปแล้วครับผม
มีคนอยู่สองคนครับเร็วๆด่วนเลยครับ
มาแล้วครับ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 โกโก้คัน อ้าวเดี๋ยวผมสงสัยทำไมไม่ยิงทะลุ เอาลูกครับอ้าวเวน ปุ๊บปุ๊บโอเคไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วอยู่ไหนครับ
กำลังไปบุกฐานคุณครับ
นี่ใครครับนี่ใครครับ
เออ
<laughs> ก็วันนี้ก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับสำหรับใครที่อยากเล่นกับพวกเราสองคนก็สามารถแอดชื่อเกมมาให้ได้นะครับผม สำหรับคนที่อยากเล่นด้วยครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ